โอ้โห หมดไป 50,000 เพชร ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ กล่องใหม่เนี่ย ดูดิ ตัว 0.1% ไม่ออกเลยนะ โอ้ ได้มาแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ได้ตัวภูกับ I am Ivan เหรอ 0.1% ไม่ออกเลยครับ โอ้ จบเลย ตอนนี้เพชรหมดตัวแล้ว ตัวจัด เอ๊ว่าแต่ตอนนี้น้องรีบอร์นอยู่ไหนครับลูก อยู่ไหนครับผม
พ่อครับ
ว่าไงครับ อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังครับ
อยู่ข้างหลังเหรอเฮ้ย เอ้ย นี่มันหมูเด้ง โอ้ยหมูเด้งเต้นเหรอ โอ้โห นี่มันหมูเด้งนี่ใช่ป่ะ ใช่หมูเด้งป่ะ
นะครับ
<laughs> ใช่ครับ โอ้โห หมูเด้ง อะไรครับเนี่ยเอาชุดอะไรมาใส่ โอ้ แล้วดูทรงผมสิครับ อันนี้คือใครครับเนี่ย ใครครับ คุณคือใคร
สวัสดีครับผมหมูเด้ง
<laughs> อันนี้หมูเด้งเลย
ใช่ครับ
ไหนลองยืนเฉยๆสิครับ ขอดูหมูเด้งหน่อยสิ โอ้โห นี่มันหมูเด้งคนดังนี่ ไม่ใช่คนสิ หมูเด้งฮิปโปดัง
อย่ามาจับหนูนะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีแบบชุดหมูเด้งกันแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้โห น่ารักจัดเลย ชุดนี้แพงป่ะครับลูก
ไม่แพงครับ
โอ้โห น่ารักมากอ่ะ แต่ว่าอ้วนไปหน่อยนะ <laughs> ดูดิพุงย้อยเลย
พุงย้วยเลยครับ
ผมตั้งด้วย
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าพ่อบ่นอยากได้ตัวใหม่ไม่ใช่เหรอครับ
อุ้ยใช่ครับ ใช่ครับ ตัวไอ้นี่ครับ ตัวแอดมินน่ะ พ่อเปิดหาไป 50,000 60,000 เพชร ไม่ออกเลยครับ คือ 10 กล่อง 5,000 gem อ่ะ พ่อเปิดไป100 กล่องไม่ได้ตัวจัดเลย
พ่อหมายถึงตัวนี้หรือเปล่าครับ
ไหนครับ
นี่ครับผม
ไหนครับ
ตัวนี้เหรอครับพ่อ
เอ้ย ใช่ตัวนี้แหละที่พ่อหาอยู่ 0.1% โอ้รีบอลดูสิครับ พ่อเปิดกล่องมาเยอะมากนี่พ่อให้ดูตัว <laughs> โคตรเยอะ
โอ้โห
ดูดิพ่อไม่ได้เลยอะลูกไปเอามาจากไหนเนี่ย
สุ่มได้ครับผม
ใช่หรอดวงดีจัง
ใช่ครับผมตอนนี้มีแค่721ตัวในเกมครับ
เออว่ะทำไมมีน้อยจังอะโอ้แล้วรีบอลดวงอย่างดี คือว่าพ่อแบบพ่อขอได้ไหมครับ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องอมไม้ด้วยครับ
<laughs> ว่าอยากได้ อุ้ยขอได้ปะเนี่ย คือแบบโอ้โห My Dream Unit อะตัวในฝันน่ะ คือเขาบอกว่าเป็นตัวแอดมินใช่ป่ะตัวเนี้ยแอดมินปะ
ใช่ครับ
คือแอดมิน3ตัวเลยแต่ว่าอันนี้แอดมินใหญ่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ยพ่อขอได้ไหมล่ะหมูเด้ง
ได้ครับแต่มีข้อแม้ครับ
อ้าวเดี๋ยวนะ ข้อแม้อะไรครับ หมูเด้ง
ผมขอแลกเอาตัว ultimate พ่อได้ไหมล่ะครับ
ตัว ultimate พ่อเหรอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าที่เหลือพ่อขายไปหมดแล้ว <laughs> พอดีแบบช่วงนี้ร้อนเงิน เนี่ยเหลืออัปเกรดไททันดิวแมนตัวเดียวครับ ลูกอยากได้เหรอ
ครับผม
อุ้ย นี่มัน ultimate ติดลายเซ็นเลยนะ ลายเซ็นใครก็ไม่รู้ สตีฟโรเจอร์มั้ง คือแลกกับตัวแอดมินเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โห แป๊บนึงนะครับ ขอคิดก่อนนะ ตัว ultimate โอ้ตัวนี้เป็นเก็บไว้นานด้วยครับ ตัวที่ระลึกเลยเนี่ย เก็บไว้ตั้งแต่หัดเล่นใหม่ๆ แต่ว่าลูกชายดันมีตัวสุดโหด ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะ ยังไม่ได้ลอง แต่เป็นตัวที่หายากมากนะครับ มีแค่ 721 ตัวในเซิร์ฟ ตอนนี้นะครับ ตัวแอดมินเขาชื่ออะไรนะลูก
คาแลนทริกครับ
ทาแลนทริก เป็นตัวแบบว่า spawner ด้วยนะโอ้ status น่าจะดุดันมากเลยนะครับ ระดับแอดมินมาเอง แลกดีไหมครับท่านผู้ชม อุ้ยอะไรที่ไก่อะไรมาอยู่ข้างหลังพ่อเนี่ยระหว่างที่เรากำลังคิดกันอยู่ตอนนี้มีหมูเด้งเต้นอยู่ข้างหลัง โอ้โหน่ารักว่ะนี่ลูกสรรหาชุดอะไรมาใส่ครับเนี่ยโอ้หมูเด้งทรงผมโกโจ <laughs> โอเคพ่อตัดสินใจแล้วพ่อแลกกับลูกก็ได้ครับพ่ออยากลองอ่ะอยากลองตัวแอดมินเป็นถึงระดับแอดมินต้องเก่งแน่เลยมา trade เลยครับยอมก็ได้อัปเกรดไททันดิวแมนแลกกับ unit แอดมินนะครับเทรันทริกจากคุณหมูเด้ง <laughs> ลูกพี่เองลูกพี่เองเป็นการแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้าง exclusive แลกกับ ultimate อะแต่นี้มัน ultimate เก่าแล้วไงราคาไม่ค่อยสูงนะครับโอเคถือว่าแลกเปลี่ยนกันเล่นจัดไปครับลูกกดเลยครับหมูเด้ง
ผม
มาตัวที่ตามหาเรียบร้อยครับหลังจากเปิดหาหมดไปหลายหมื่นเพชรในที่สุดลูกชายหมูเด้งก็เอามาให้นะสวมใส่กันเลยช่องแรกเดี๋ยวเราเอาไป test กันครับว่าแต่หมูเด้งสนใจอยากไป test กับพ่อป่ะครับ
ไปครับผม
โอเคครับหมูเด้งตัวอ้วนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองตัวใหม่กันหน่อยดีกว่าตื่นเต้นว่ะแล้วก็รอบๆตอนนี้มี FC มาโอ้ทักทายเยอะมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอัดคลิปอยู่นะครับผมกระโดดดึงๆแสดงความดีใจที่ได้เจอกันไปครับไปลองตัวแอดมินกันดีกว่า
ครับผม
โอ้โหระดับแอดมินนะครับต้องเก่งแน่นอนว่าแต่ลูกได้ลองตัวนี้บ้างหรือยังครับ
ลองแล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอมันเป็นไงมันเป็นไง
ไม่บอกครับพ่อต้องลองด้วยตัวเองครับผม
โอ้โหหมอนี่มีความลับ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวพ่อลอง
พ่อลองเสร็จแล้วพ่อให้คะแนนด้วยครับว่า unit แอดมินเนี่ยได้กี่คะแนน
อ๋อได้สิครับได้สิครับหมูเด้งตอนนี้ฟาร์มเงินก่อนนะพ่อฟาร์มเงินก่อนและนี่ครับตัวฟาร์มเงินตัวทีเด็ดของเรานะ Titan Printer Man นะครับไม่ได้เล่นนานเลยแบบนี้คือล่าสุดก็คือเล่นตัวนี้แหละแล้วก็เหมือนจะมีอัปเดตใหม่เข้ามา2อัปเดตนะครับตามไม่ทันจริงๆช่วงนี้อัปเดตบ่อยจัดมาครับลูกตอนนี้พ่อคิดว่าพ่อพร้อมที่จะวางตัวแอดมินเลยครับเขาชื่ออะไรนะ
ไทยแลนด์ทริกครับ
เทเลนทริกโอเคมาครับคุณเทเลนทริกขออนุญาตจัดวางโอ้ยตัวเล็กว่ะเป็นตัวเล็กนะเนี่ยแล้วที่เสื้อเขาเป็นชื่อเขาเลยอ่ะอันนี้คืออิงมาจากสไตล์การแต่งตัวเขาเลยปะ
ครับผม
อ่ะวางเลยแล้วกันครับอุ้ยเป็นตัวเดินได้เหรอ
ใช่เหรอครับ
โอ้โหแล้วมีหลอดอะไรเป็นไฟอยู่บนหัวด้วยอ่ะพอหลอดเต็มปุ๊บเหมือนจะเขาจะตีเร็วขึ้นนะลูกสังเกตดูดิ
ใช่ครับผม
โอ้รีบอลลองแล้วนะครับแต่ไม่บอกพ่อว่าเป็นยังไงให้พ่อลองเองอ่ะได้เท่าที่เห็นตอนนี้คือเวล1มาเนี่ยตีเร็วมากนะครับแล้วก็เดินขยับตัวเดินไปเรื่อยๆได้ดูจาก status ก็ DPS 100,000 นะครับถ้าอัพเต็มระยะโจมตี 30-60 นี่ขนาดเวล1ก็ตีไกลแล้วนะลูกแต่ประเด็นก็คือตัวเท่จัดๆรีบอลมาดูทางนี้ดิมีความสามารถในการอัญเชิญ
ใช่ครับแล้วก็เป็นตัว summon ด้วยครับพ่อ
เขา summon อะไรออกมาครับเนี่ย
เหมือนจะเป็นพนักงานของเขามั้งครับ
พนักงาน ทีมงานหรือเปล่า น่าจะเป็นทีมงานที่ทำแบบนี้ด้วยกันปะ
อาจจะใช่ครับอุ้ยแถมตีได้ด้วยครับพ่อผมบอกเลย
โอ้ทีมงานเขาตีได้ด้วยเหรอ
ครับผม
แล้วก็เหมือนจะมี DPS ของทีมงานที่อัญเชิญออกมาด้วยนะครับ cooldown โจมตี1วิแต่ว่าตีเร็วจัดทำไมอ่ะ
ถ้าหลอดสีแดงเต็มอะครับเราจะตีเร็วขึ้นครับพ่อ
อ๋อนี่ไงพอเต็ม20คือยิ่งตีหลอดยิ่งเด้งเรื่อยๆพอหลอดเต็มปุ๊บเก่งเลยถูกไหม
ครับผม
อุ้ยตัวนี้มีกี่ตัวในเซิร์ฟนะ 721 ตัวเหรอ
ครับผม
สุดยอดจัดอ่ะเฮ้ยทำไมเวล3ไม่มีตัวอัญเชิญออกมาล่ะครับไม่เห็นจะมีเลยนะครับเนี่ยตัวอัญเชิญ
ออกมาแล้วครับเขาอัญเชิญหมูเด้งออกมาครับพ่อ
เฮ้ยโอ้โหนี่เหรอ <laughs> ตัวที่อัญเชิญ
ใช่ครับ
<laughs> หมูเด้งโอ้โหวิ่งมาแล้วหมูเด้งวิ่งมาแล้วโอ้โหตัวอัญเชิญตัวนี้ไม่ตี toilet เลยครับวิ่งอย่างเดียวอ่ะครับตอนนี้อัพไปที่เลเวล4แล้วยังอัพได้อีกเหรอเหมือนจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะดูดิแค่ตัวเดียวก็โหดแล้วครับพี่บอลเลเวล4 damage 16,000แล้วเลเวล5ล่ะปึ๊บ18,000อุ้ยยังอัพได้อีกเหรอแล้วเลเวล6ล่ะปึ๊บเฮ้ย30,000แล้วยังอัพได้อีกไม่อัพได้เยอะจังโอ้แล้วเหมือนจะมีตัวหลุดครับเหมือนมีตัวหลุดครับลูก
อุ้ยหลุดเยอะเลยครับเดี๋ยวผมช่วยดีกว่า
โอเคครับเดี๋ยวพ่อวางนี่แอดมินเพิ่มอีกตัวหนึ่งปึ๊บโอ้โหแล้วรีบอลวางตัว ultimate ลงมาเลยนะไม่ธรรมดาจริงคือหลังจากที่ได้ลองเล่นนี่พ่อว่าตัวนี้ดูมีความลับเยอะนะเนี่ยมีแบบว่าลูกเล่นเยอะอะมีหลอดสีแดงด้วยแจ๋วเลยเพราะว่าเขาต้องวางตัวทีเด็ดแล้วล่ะครับเดี๋ยวแพ้นี่มาแล้วครับที่หนึ่งตลอดกาลในดวงใจหยุดเวลานี่โอ้โหดูครับขนาดกดหยุดเวลาแต่ไม่สามารถหยุดหมูเด้งได้
เขาอัญเชิญคนใหม่ออกมาแล้วครับ
เฮ้ยไหนอ๋อเนี่ยเหรอ I am Ivan อ๋อคนนี้ก็เป็นทีมงานเหมือนกันแน่เลยใช่ปะเป็น
ครับ ใช่ครับ
unit ที่แบบอัญเชิญคนทำเกมมาสู้เหรอ <laughs> โอ้ยรีบอลดูดิคนที่เขาอัญเชิญมาคุณอีวานน่ะตีเร็วจัด
โอ้ย
ตีเร็วมากอ่ะส่วนแอดมินใหญ่ก็ยังตีเร็วเหมือนเดิมแต่ว่าคนที่เป็นมิสเตอร์พูนี่คือไม่ไหวเลยนะออกมาปุ๊บร่วงเลย
ไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับคนนี้
ระยะโจมตีของ unit แอดมินตัวนี้ก็ถือว่ากว้างมากครับลูกได้ลองแล้วลูกน่าจะรู้ว่ามันไกล damage แรงตีเร็วตีกว้างอัญเชิญได้กัน stun เยอะดูดิกันตั้ง20ครั้งเนี่ยแถมมี stack หลอดสีแดงเพิ่มความเร็วในการโจมตีโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะสมกับเป็นแอดมินเดี๋ยวมาดูครับว่าอัพเต็มแล้วเป็นไงเรียบร้อยครับตอนนี้เลเวล7เลเวล max แล้วลูกระยะโจมตี60ครับแล้วก็ DPS 100,000 นะ damage 50,000 โจมตี 0.5 ไงโหดจัดโหดจัดตีแรงมากอ่ะ
ใช่ไหมล่ะครับ
แต่ว่าตอนนี้ wave 35 เหมือนจะเริ่มตีไม่ค่อยเข้าแล้วครับลูกคิดว่าไง
ผมว่าเอาท่านดิวแมนผมไปช่วยไหมครับ
อุ้ยโหไม่เป็นไรครับพ่อเชื่อว่าแอดมินน่าจะเอาอยู่โอริบอลดูดีนี่ไงร่างอัพเต็มร่างอัพเต็มเลเวล7ครับลูกดูอาวุธเขาสิ
เท่ไหมล่ะครับ
เฮ้ส่งก็เป็นแอดมินใหญ่จริงๆมีตัวละครแอดมินอีก2คนด้วยนะครับแต่ลืมใส่มาเวลาเดินเขามี Robux หล่นที่พื้นนะครับลูก
เอ้ยจริงเหรอครับ
ครับผมมาเก็บเร็วมาเก็บเร็ว Robux
อือฮึ
ก็เป็นตัวที่ไม่ธรรมดานะครับสมกับเป็นตัวแอดมินนะมีเพียงแค่721ตัวเท่านั้นแล้วน้องรีบอลก็เป็นหนึ่งในผู้ครอบครองว่าแต่มันมีแค่700จริงๆหรอไม่ใช่ตัวเลขมัน bug นะลูกคิดว่า bug ไหม
ไม่บั๊กนะครับ
แสดงว่ามี700จริงอะดิถือว่ามีน้อยมากเลยนะลูกถ้างั้นพ่อเอาไปขายได้ไหมตัวเนี้ย
เอ้ยไม่ได้ครับงั้นถ้าพ่อเอาไปขายผมก็เอาไททันดิวแมนพ่อไปขายเหมือนกันนะครับ
อ๋อโอเคงั้นพ่อไม่ขายละแล้วท่านผู้ชมทางบ้านแล้วครับคิดว่าไงครับสำหรับเจ้า unit แอดมินตัวนี้เทรันทริกนะครับคิดว่าเก่งมากแค่ไหนและมีจุดเด่นอะไรบ้างบอกพี่ทีพี่เพิ่งมาเล่นตัวนี้พี่ก็ได้มาจากหมูเด้งข้างๆพี่นะครับขอบคุณมากครับลูกสำหรับตัวนี้พ่อยึดเลยได้ปะเป็นของพ่อเลยได้ปะ
งั้นถ้าพ่อยึดผมก็เอาอัปเกรดท่านดิวแมนพ่อไปยึดเหมือนกันนะครับ
<laughs> เอาไปยึดโอเคงั้นแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นไปครับถือว่าตัวนี้ดีไว้ว่างๆเราจัดเซตลงเอ็นเลนกันดีกว่าลูกคงแจ๋วน่าดู
ครับผม
โอเคครับผมในที่สุดพ่อก็ได้ลองตัวนี้นะนี่เฮลันทริกนะครับเขาก็เป็นถึงแอดมินที่ทำแบบนี้นะครับตัวเขาต้องเก่งอยู่แล้วดูดิเท่ด้วยต้องบอกเลยว่าน้องรีบอร์นี่ดวงดีมากเลยนะครับเปิดได้ 0.1% นี้ไหนดูเพชรซิว่าลูกเหลือเท่าไหร่โอ้โห gem รีบอร์เหลือ11 gem <laughs> โอเคพอเชื่อแล้วครับว่าลูกทุ่มหมดตัวในลูกลองบอกสิครับว่าลูกคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัว rare อีกหนึ่งตัวที่หายากมากๆหรือเปล่า
หัวไม่นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเพิ่งอัปเดตมาครับมันก็มีน้อยก็จริงครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ในนานมันก็จะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆครับพ่อ
อ๋อแต่ตัวเก่งจริงนะยังไงสำหรับพ่อหนึ่งในดวงใจลูกก็รู้ว่าตัวอะไรสีทองทอง
อ๋อหมูเด้งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หมูเด้งครับ นี่ตัวนี้นี่ golden นี่ golden ไม่ใช่หมูเด้งโอเคคลิปนี้เราก็ได้มาครอบครองแล้วนะครับ2คนพ่อลูก unit แอดมินคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วเปิดไปหมดตัวเลยนะ 50,000 กว่าเพชรเนี่ยตัวเองเหลือเพชรอยู่100กว่าสุดท้ายก็ได้มานะครับต้องขอบคุณหมูเด้งดวงดีตัวนี้ด้วยอย่างที่บอกครับใครคิดว่าเก่งไม่เก่งไงก็คอมเมนต์มาได้นะรออ่านไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เจอกันครับผมสกิบิดี้กับ
ลูกชายครับผม
โหนึกว่าจะพูดว่าหมูเด้ง